Every religion is man attempting to have peace with God.
ว่าทุกศาสนาก็คือการที่มนุษย์พยายามจะประพฤติให้ได้เพื่อที่เขาจะไปถึงพระเจ้า
That our relationship with God has been broken.
ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าได้แตกหักกัน ไป
That we need to be reconciled to the holy God.
แล้วเราจำเป็นจะต้องกลับมาคืนดีกับพระเจ้าผู้บริสุทธิ์องค์นี้
But the problem is this.
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็ คือ
No matter how hard we try,
ไม่ว่าเราเองจะพยายามหนักขนาดไหน
our goodness, our good works, our own righteousness
ความดีการกระทำที่ดีหรือว่าการกระทำที่บอกว่าชอบธรรมของเรา
can never put ourselves in a position to have peace with God or to mend that broken relationship.
ก็ไม่มีทางจะทำให้เราเนี่ยกลับไปอยู่ในตำแหน่งที่เราจะมีสันติสุขกับพระเจ้าหรือกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Once again, let's thank God for this brand new day, brand new week.
อยากจะให้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันใหม่สำหรับสัปดาห์ใหม่ด้วยกัน
God's grace is working in our lives. His word is working in our lives.
พระคุณและถ้อยคำของพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ในชีวิตของเรา
So let's have the right focus in our daily lives
อยากจะให้เราจดจ่อกับสิ่งที่ถูกต้องไว้ทุกๆวัน
and not be distracted by what's happening in the world.
และอย่าปล่อยให้สิ่งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในโลกดึงความสนใจของเราออก ไป
When we keep our focus on the things of God,
เพราะเมื่อเราจดจ่อกับสิ่งต่างๆของพระเจ้าเสมอ
our faith will always work.
ความเชื่อของเราเองก็จะเกิดผล
And so no matter what's happening in the world,
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในโลกนี้ ก็ตาม
our life will be a story of victory, progress, and fruitfulness.
ชีวิตของเราก็จะเป็นเรื่องราวแห่งชัยชนะการเกิดผลและความก้าวหน้า
So through this daily devotional, we want to bring the Word of God to you every day.
และผ่านทางการแบ่งปันในรายการความจริงของข่าวประเสริฐทุกๆวันเราก็อยากจะนำความจริงหรือถ้อยคำนี้มาแบ่งปันกับ คุณ
So if you have not subscribed, please, please do so.
ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้กด Subscribe ในช่องนี้ยังไงอย่าลืมที่จะกดด้วยนะครับ
And also don't forget to share these videos with people you know.
และอย่าลืมที่จะแชร์วิดีโอนี้กับทุกคนที่คุณรู้จัก
This week, we're going to talk about the gospel in the book of Romans.
ในสัปดาห์นี้เราอยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับข่าวประเสริฐจากในหนังสือโรม
The gospel in the book of Romans.
ข่าวประเสริฐจากในหนังสือโรม
All the books of the New Testament are very, very important for us to understand gospel truths.
หนังสือทั้งหมดที่อยู่ในพันธสัญญาใหม่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพื่อจะช่วยให้เราเข้าใจความจริงของข่าวประเสริฐ
But many Bible scholars agree
และผู้เชี่ยวชาญพระคัมภีร์ทุกท่านเองก็เห็นด้วย
that the book of Romans is one of the best.
ว่าหนังสือโรมก็เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ดีที่สุด เลย
It is the X-ray of the gospel of Jesus Christ.
เพราะเป็นภาพเอ็กซเรย์ของข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
It gives us a clear description and explanation of what the gospel is all about.
ทำให้เรานั้นได้มีความเข้าใจในรายละเอียดเลยว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นยังไง
And so I would like to encourage you in your free time to study the book of Romans, to read the book of Romans.
ผมเองก็อยากจะหนุนใจคุณให้คุณจัดเวลาที่จะอ่านจากในหนังสือโรม
It gives us a panoramic view of the gospel of Jesus Christ or God's plan of redemption.
ก็จะทำให้เราได้เห็นภาพในมุมกว้างทั้งหมดเกี่ยวกับการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์หรือว่าแผนการไถ่ของพระเจ้า
In writing the letter to the Corinthians, Paul said this,
ในการที่เปาโลได้เขียนจดหมายไปถึงคริสตจักรในเมืองโครินธ์เขาได้บอกว่า
that God gave him amazing revelation about the grace of God.
พระเจ้าเองได้ให้การเปิดเผยสำแดงอย่างมหัศจรรย์กับเขาเกี่ยวกับพระคุณของพระเจ้า
And because of this great revelation he received, he had a passion to go everywhere and share the gospel.
และเป็นเพราะการเปิดเผยสำแดงอย่างมากมายที่เขาได้รับจากพระเจ้านั้นจึงทำให้เขามีหัวใจที่อยากจะออกไปประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ในทุกๆที่เลย
And he said it's precisely because of these great revelation that the devil was after him to hinder him.
และเขาเองก็บอกว่าเป็นเพราะการเปิดเผยสำแดงอย่างมากมายที่เขาได้รับทำให้มารเนี่ยมันคอยพยายามที่จะขัดขวางการทำงานของเขา
And so the gospel of grace came with such clarity through Paul.
ข่าวประเสริฐแห่งพระคุณของพระเจ้าเนี่ยก็เกิดขึ้นเหมือนกับว่าพระเจ้าได้เปิดเผยให้กับเปาโลได้เห็นถึงความหมายอย่างชัดเจน
When we read the book of Romans and understand the message in the book of Romans,
เมื่อเราอ่านจากในหนังสือโรมแล้วเราก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายที่ในหนังสือเล่มนี้ได้บ่งบอกกับเรา
we will be grounded in the truth of the gospel.
เราเองก็จะเป็นคนที่อย่างรากลึกมากขึ้นในความจริงของข่าวประเสริฐ
And that's the heart of this daily gospel devotional.
และนี่ก็คือหัวใจที่สำคัญเลยของรายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Obviously, in a very short time, we cannot teach every doctrine.
แต่ว่าช่วงเวลาสั้นๆในแต่ละวันเนี่ยเราก็คงไม่สามารถที่จะสอนในทุกหลักคำสอนด้วยรายละเอียดได้
But this devotional is to help us stay in the gospel truth every day.
แต่การศึกษาพระคัมภีร์สั้นๆด้วยกันทุกเช้าแบบนี้ก็จะทำให้เรายังคงมีความเชื่ออย่างมั่นคงในข่าวประเสริฐได้ต่อไป
So the gospel in the book of Romans
ข่าวประเสริฐที่ได้ระบุเอาไว้ในหนังสือ โรม
are really powerful truths for our Christian life.
ก็จะเป็นความจริงที่มีพลังมากๆต่อการดำเนินชีวิตคริสเตียนของ เรา
And so before we go into the specific verses,
แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันในบางข้อ
let us see the overview of the book of Romans very quickly.
อยากจะให้เราได้เห็นภาพรวมของหนังสือโรมด้วยกันสักนิดหนึ่งก่อน
The book of Romans starts by talking about how, all men have fallen from the glory of God.
ในหนังสือโรมนั้นได้เริ่มต้นจากการที่บอกว่ามนุษย์ทุกคนได้หล่นจากพระสิริของพระเจ้า
He tells the Jewish people
และเขาก็ได้บอกกับคน ยิว
that even if you have the law, you know the law, you have failed the law.
ว่าถึงแม้ว่าท่านเองจะมีธรรมบัญญัติท่านรู้จักธรรมบัญญัติท่านเองก็ไม่สามารถประพฤติตามธรรมบัญญัติ ได้
So you cannot boast in the fact that you know the law or have the law.
ท่านจึงไม่สามารถจะมาโอ้อวดในเรื่องที่ว่าท่านมีธรรมบัญญัติและท่านก็รู้จักธรรมบัญญัติ
He says, knowing the law or having the law is not enough. You have to perfectly obey the law.
การที่ท่านมีธรรมบัญญัติหรือว่ารู้จักธรรมบัญญัตินั้นเนี่ยไม่เพียงพอหรอกเพราะว่าท่านจำเป็นจะต้องทำตามธรรมบัญญัตินั้นอย่างครบถ้วนทุกประการด้วย
So according to God's holy and perfect righteousness,
ถ้าเราดูจากมาตรฐานความบริสุทธิ์และความชอบธรรมของพระเจ้า
all men have fallen from the glory of God,
มนุษย์ทุกคนเองก็หล่นลงมาจากพระสิริของพระเจ้า
both Jews and Gentiles.
ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนยิวและคนต่างชาติ
Now, what Paul is doing by communicating this is this.
สิ่งที่เปาโลเขาพยายามอยากจะสื่อออกไปผ่านทางข้อความเหล่านี้
Everyone, those who know the law and those who don't know the law, everyone have fallen and everyone needs salvation.
จริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนเลยไม่ว่าคุณจะรู้จักธรรมบัญญัติหรือไม่รู้จักธรรมบัญญัติก็ตามมนุษย์ทุกคนเนี่ยไม่เคยสามารถจะทำความดีได้ตามมาตรฐานของพระเจ้า
No one can become righteous by their own goodness or by the law.
ไม่มีใครสามารถจะเป็นคนชอบธรรมได้จากการทำความดีของเขาหรือการประพฤติตามธรรมบัญญัติ
So that's how he prepares even the Jewish people to understand the gospel of Jesus Christ.
เขาก็เลยมีการเตรียมตัวให้กับคนยิวที่จะมีความเข้าใจเกี่ยวกับข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
He says things like this, that all have fallen short of the glory of God and all are sinners in the eyes of God.
เขาก็บอกว่ามนุษย์ทุกคนนั้นหล่นลงมาจากพระสิริของพระเจ้าและมนุษย์ทุกคนก็เป็นคนบาปในสายตาของพระองค์
But that's not the end of the story.
แต่ว่าเรื่องราวมันก็ไม่ได้จบอยู่แค่ตรงนี้
After communicating that, Paul then begins to talk about the redemption we have in Christ.
หลังจากที่เปาโลได้สื่อสารความจริงตรงนี้ไปแล้วเขาก็ยังพูดต่อไปเกี่ยวกับเรื่องการไถ่ที่พระเจ้าทรงไถ่เราแล้วในพระเยซูคริสต์
How what we could never do by our own strength,
คือเราไม่สามารถจะทำได้ด้วยกำลังของเรา
God has done for us through his Son, Jesus Christ.
พระเจ้าได้ทรงกระทำให้กับเราแล้วโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์
And so this is the book of Romans.
อันนี้ก็คือใจความสำคัญของหนังสือโรม
Now, this week, we're going to look at chapter 5 particularly.
ในสัปดาห์นี้เราอยากจะมาดูกันโดยเฉพาะในบทที่5
All right, so let's look at chapter 5, verse 1.
ให้เรามาดูในหนังสือโรมบทที่5ข้อที่1
Therefore, having been justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ.
เหตุฉะนั้นเมื่อเราได้เป็นคนชอบธรรมเพราะความเชื่อแล้วเราจึงมีสันติสุขกับพระเจ้าทางพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา
Now, first of all, I wanted to focus on the phrase, peace with God.
ผมอยากจะให้คุณได้จดจ่อในคำว่าสันติสุขกับ พระเจ้า
Did you know that the pursuit of every religion man has created
คุณรู้ไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเรื่องของศาสนาที่มนุษย์สร้างขึ้นมา
is with a desire to have peace with God?
ด้วยความปรารถนาว่ามนุษย์นั้นจะมีความสัมพันธ์หรือมีสันติสุขกับพระเจ้าผ่านทางความประพฤติของเขา
Men instinctively know that they are far from God.
เพราะมนุษย์เนี่ยลึกๆในใจเขารู้ดีว่าเขาอยู่ห่างไกลจากพระเจ้า มาก
They don't deserve to be in favor with God.
และเขาไม่สมควรที่จะให้พระเจ้าเนี่ยเหมือนกับให้ความโปรดปรานกับ เขา
So then they use religion, they create religion and use religion to have peace with God.
มนุษย์ก็เลยสร้างศาสนาขึ้นมาแล้วก็หวังว่าจะใช้หลักของศาสนาในการทำให้ตัวเองเนี่ยมีสันติสุขกับพระเจ้า ได้
The human soul knows that they are enemies with God.
เพราะว่าจิตใจของมนุษย์รู้ดีว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้ดีพอสำหรับพระเจ้าเหมือนเป็นศัตรูกับพระองค์
And so this is the absolute truth,
นี่ก็คือความจริงแท้อย่างแน่นอน
that every religion is man attempting to have peace with God.
ว่าทุกศาสนาก็คือการที่มนุษย์พยายามจะประพฤติให้ได้เพื่อที่เขาจะไปถึงพระเจ้า
That our relationship with God has been broken.
ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าได้แตกหักกัน ไป
That we need to be reconciled to the holy God.
แล้วเราจำเป็นจะต้องกลับมาคืนดีกับพระเจ้าผู้บริสุทธิ์องค์นี้
But the problem is this.
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็ คือ
No matter how hard we try,
ไม่ว่าเราเองจะพยายามหนักขนาดไหน
our goodness, our good works, our own righteousness
ความดีการกระทำที่ดีหรือว่าการกระทำที่บอกว่าชอบธรรมของเรา
can never put ourselves in a position to have peace with God or to mend that broken relationship.
ก็ไม่มีทางจะทำให้เราเนี่ยกลับไปอยู่ในตำแหน่งที่เราจะมีสันติสุขกับพระเจ้าหรือกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์
I tell you what, every human heart is looking for peace with God.
เพราะหัวใจของมนุษย์ทุกคนเนี่ยต้องการจะมีสันติสุขกับ พระเจ้า
In fact, peace with God is the root and the foundation of peace in our hearts, in our lives.
เพราะว่าสันติสุขกับพระเจ้าก่อนนั้นถือว่าเป็นพื้นฐานเป็นรากของสันติสุขของพระเจ้าที่จะเกิดขึ้นหรือทำงานในความคิดจิตใจของเรา
So we know that every man is seeking for peace with God.
เราก็รู้ว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยแสวงหาที่อยากจะมีสันติสุขกับพระเจ้า
I'm telling you, every emptiness man feels,
ทุกความรู้สึกว่างเปล่าในจิตใจของมนุษย์
the boredom, lack of purpose that they feel in their hearts.
หรือสิ่งที่เขารู้สึกว่าชีวิตไม่มีค่าไม่มีความหมายไม่มีจุดประสงค์เลย
It can be traced back to not having peace with God.
มันก็สามารถจะย้อนกลับมาดูที่ต้นเหตุได้ว่าเขาไม่ได้มีสันติสุขกับพระเจ้า
Peace with God is the greatest blessing we can enjoy.
สันติสุขกับพระเจ้าจึงเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยที่สามารถจะเกิดขึ้นกับเราได้
So now the gospel declares to us
ตอนนี้ข่าวประเสริฐนั้นได้บอกกับเรา
that we have peace with God, but notice it says through our Lord Jesus Christ.
ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีสันติสุขกับพระเจ้าแล้วโดยทางพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา
So what it is saying here is this,
สิ่งที่ข้อพระคัมภีร์ตรงนี้พูดถึงก็ คือ
that man cannot have peace with God by themselves.
มนุษย์ไม่สามารถจะมีสันติสุขกับพระเจ้าได้ด้วยตัวของเขาเอง
Man needs a mediator.
มนุษย์จำเป็นจะต้องมีคนกลาง
And the only way for us to enjoy peace with God, here it says, is through our Lord Jesus Christ.
แล้ววิธีเดียวในข้อพระคัมภีร์นี้บอกกับเราว่าถ้าเราอยากจะมีสันติสุขกับพระเจ้าได้นั้นก็ต้องผ่านทางพระเยซูคริสต์
But before we have peace with God, or in order to have peace with God,
ในการที่เราจะมีสันติสุขกับพระเจ้าได้
we cannot be sinners in our spirit.
เราไม่สามารถจะเป็นคนบาปจากในวิญญาณหรือมีความบาปในวิญญาณของเรา ได้
We cannot have peace with God with sin in our spirit.
ถ้าเรายังมีความบาปอยู่ในวิญญาณของเราเราไม่สามารถจะมีสันติสุขกับพระเจ้าได้
So what do we do about this?
แล้วเราจะทำยังไงดีกับตรงนี้อ่ะ
Well, God has a solution for us.
คือพระเจ้าเองก็ได้เตรียมทางออกไว้ให้กับเรา
So what God does is
สิ่งที่พระเจ้าได้ทรงทำก็ คือ
He puts our sins on Jesus Christ.
พระเจ้าได้เอาความบาปของเราไปใส่ไว้ที่พระเยซู คริสต์
In other words, our sin is put into the account of Jesus Christ.
ความบาปของเราถูกโอนลงไปในบัญชีของพระเยซูคริสต์
And then Jesus' righteousness is then put or transferred into our account.
และตอนนี้ความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์ก็ได้ถูกโอนเข้ามาในบัญชีของเราแทน
And so God justifies us by faith or makes us righteous by faith in Jesus Christ.
พระเจ้าก็เลยทำให้เราเป็นคนชอบธรรมได้โดยทางความเชื่อที่เรามีในพระเยซูคริสต์
And now that our spirit is righteous,
ตอนนี้เมื่อวิญญาณของเรานั้นเป็นวิญญาณที่ชอบธรรม แล้ว
we can have peace with God. We can be reconciled back to God.
เราจึงสามารถจะกลับมาคืนดีกับพระเจ้าและมีสันติสุขกับพระเจ้าได้เสมอ เลย
We can have a relationship with God.
มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าได้
This is the reason why the truth about righteousness is so important for us to understand.
นี่คือเหตุผลอย่างหนึ่งว่าความจริงในเรื่องของความชอบธรรมเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเข้าใจด้วย
We have peace with God through our Lord Jesus Christ, we see here very clearly.
เราก็ได้เห็นจากในข้อนี้อย่างชัดเจนว่าเรามีสันติสุขกับพระเจ้าแล้วโดยทางพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา
But it's because first we have been justified by faith or made righteous by faith.
แต่ก่อนอื่นเลยเป็นเพราะว่าเราได้เป็นคนชอบธรรมแล้วโดยความเชื่อ
So if you don't understand the gift of righteousness you have received through Jesus Christ,
ถ้าคุณยังไม่ได้เข้าใจเกี่ยวกับของประทานแห่งความชอบธรรมที่คุณได้รับมาโดยผ่านทางความเชื่อในพระเยซู คริสต์
you cannot understand how you have peace with God.
คุณก็จะไม่เข้าใจว่าคุณจะมีสันติสุขกับพระเจ้าได้ยังไง
Now, the word peace in the original language,
คำว่าสันติสุขจากฉบับดั้งเดิม
it means two things that have been, torn apart is brought back again.
หมายถึงว่าสองอย่างที่เคยแตกหักเคยเสียหายไปตอนนี้เนี่ยได้กลับมาเชื่อมต่อกันแล้ว
What is broken has been mended again.
คือสิ่งที่มันเคยแตกหักออกไปเนี่ยมันก็ถูกกลับมาเชื่อมต่อหรือประสานด้วยกันอีกครั้ง
Right?
หนึ่ง
So peace here is not talking about that feeling of peace that we have.
ดังนั้นสันติสุขตรงนี้เนี่ยก่อนอื่นไม่ได้พูดถึงความรู้สึกที่มันเป็นสันติสุขในใจของเรา
This is talking about the reconciliation of a broken relationship.
แต่สันติสุขในข้อนี้ตรงนี้หมายถึงการที่สองสิ่งหรือว่าบุคคลสองคนเนี่ยเคยแตกหักกันไปแล้วตอนนี้กลับมาคืนดีกัน
So here's what happened.
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
We believed in Jesus Christ.
เราเชื่อในพระเยซูคริสต์
Jesus' righteousness is put into our spirit.
ความชอบธรรมของพระเยซูตอนนี้ถูกใส่เข้ามาไว้ในวิญญาณของเรา
And now we have met the standards of God's righteousness
และตอนนี้ก็เลยทำให้เรานั้นมีความชอบธรรมตามมาตรฐานของ พระเจ้า
because His righteousness is put into our account.
เพราะว่าความชอบธรรมที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นความชอบธรรมของพระองค์เอง
And because of that righteousness,
และเป็นเพราะความชอบธรรมตรงนี้
our broken relationship with God has been mended.
ความสัมพันธ์ที่เคยแตกหักของเรากับพระเจ้านั้นก็ได้กลับมาคืนดีกัน
This is a powerful truth of the gospel.
ตรงนี้ก็เป็นความจริงของข่าวประเสริฐที่มีพลัง มากๆ
I hope that you rejoice over this gospel today.
ผมก็หวังว่าวันนี้คุณจะรู้สึกขอบคุณซาบซึ้งใจกับข่าวประเสริฐ
And please join us as we continue this teaching tomorrow.
และยังไงอย่าลืมที่จะกลับมาเรียนในเรื่องนี้กับเราต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ
Have a good day. God bless you.
วันนี้ขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นขอพระเจ้าอวยพรนะครับ